I love you baby. You love me too?
เบิ่งนี่เหี่ยวหมดเลยอ่ะ
ว่า โรคจิตก็ว่าได้ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ กุหลาบแดงใบนี้ <laughs> โบยไทยนายเตี้ยนะเจ้าพระกเตี้ยแล้วพวกก็ต้องดักลงใต้ ให้
มันดักลงใส่กับแห้งเตี้ยหรือเปล่า
แบบหันบ่แม่นบ่ให้เห็นแบบว่านายสูงแบบ180ไม่ได้เหรอแก วันนี้จะพาทุกคนไปขายเงินใน เครื่องซักผ้านะคะเมื่อนี้ฝนตกคนตื้ออยู่ส่วนนี้
ว่า เสร็จแล้ว
เนาะ คุณ KPP ครับเพราะว่าตื่นเช้ามาขอความ ขายของนี่เด้อสิบอกว่าเวลาเราตึงลิงก์อะนะน้องโบเวลาเราตึงลิงก์ใช่ไหมให้คนแบบว่ามาซื้อของกับเรา มันก็จะมีกลุ่มที่เขาจะซื้อของอีหลีแต่ก็กลุ่มที่แบบว่า โรคจิตก็ว่าได้ตื่นเช้ามาคุณ KPP ครับวันนี้คุณกินข้าวกับอะไรครับเขาไม่ได้โรคจิตหรอกนอนอย่าลืมคิดถึงผมด้วยนะคะประมาณนี้คือถ้าคิดอยู่ในใจถ้าเขาจะอยู่แค่นี้สงสัยเขามาหา อย่านะ KPP กลัวนะ ก็เลยแบบว่า ก็ขอบคุณนั่นแหละเพิ่นก็มาทักทายเพิ่นอาจจะเหงานะแต่ว่า ก็อย่าแบบอย่าเยอะเนาะ นิดๆหน่อยๆได้ นี่คือใบมะม่วงเพิ่นโลดนะคะ ไอคิดว่าไม่เกินอีก2 อาทิตย์น่ะ เป็นโรคดอกกระเจียวเลยเนาะสูเนาะ ไปนอนถ่ายอยู่ป่าเพิ่นไปซะ โรคดอกกระเจียว
หัวออกมาแล้วโลกเลยปะ
นี่กวาดสำลีแล้วก็ไปขายเงินเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อันนี้ดีกว่าหญิงหมากแก่นตะวันแก่น เห็นแล้ว มาดูมาดูอันนี้เป็นบริเวณรอบๆหน้าบ้านนะคะ สวนออฟฟิศ KPP แบบสวยงามเนาะแกเนาะดูสิ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟอันใหม่หรือว่าที่นาอุ่มปลูก
ที่น้าอุ่มซื้อ เอามาขยายพันธุ์
มันยังบ่ตายค่ะ
ยังปีที่แล้ว
โอ้ย
อ๋อมันหนักมันหนัก
และยายก็เอามา
โอ้ยแ
มันหนักมันหนัก
กดูสิ
อุ้ยหนักหนัก
เพิ่งกับ ส่วนใหญ่
ตัวนี้สุก
ใส่สุก นี่
อืม
เอาอย่างมาสุก
แม่นอีกหน่วยนึง
ใส่ล่ะอ๋อนี่
ต้นเหรอ
จะบอกยายเด้อ ว่าเจอเฮามองนี่ จะบอกยายวิน เราไม่ได้ติดตามหรอกจ้ะ ยาย ไปจะฉ่ำเอายานมันเสียเฮ้ยมายงชิดโอ้ยมาดูมายงชิดก็มี
มีส้มด้วย
<laughs> ซื้อเหล้าปั่น5เหยื่อขาวจะเอาไว้รดต้นไม้
ไม่ใช่ลูกค้า
มานี่มานี่ มาดูนี่ปีนี้มันไม่ค่อยเป็นนะยายวินบอกว่ามันร่วงขนาดเลยปีนี้ร่วงอีหลีเบอร์นี้
โอ้ยมันใหญ่แล้วหรอ มันคือเพียง
มึงนี่
เอามันคือร่วงลมเหรอไปแต่ใส่แจ่วเนาะ
เก็บเดี๋ยวมาเก็บเด้อ เพิ่นเห็ดแจ่วได้เดี๋ยวนายมาเก็บ คือแบบพอดีเป๊ะเลย มันหน่อยหน่อยด้วยวะ
มันอยู่ในรูมันบนถึกแดดหรือเปล่ามันอยู่ในรู
นี่ นายคิดว่ามักส้มแย่ง วิตามินของมันวะ
เขาก็ว่าอยู่เลยเนาะมักสุ่ม
เออ
หน่วยนี่ใหญ่แฮง มันเหี่ยว เบิ่งนี่เหี่ยวเบิดเลยอ่ะเหลืองเบิดเลย
แต่ก่อนมักหน่อยสำนีนะ มันยังนะแก
อุ้ยเป็นสะพายเนี่ย โอ้หมูบ่ถ่ายไงเขาถ่ายเอง
นี่ทำนี่นะพอดีไปกินใส่พริกเกลือเดี๋ยวมาเก็บ เพิ่นเก็บก็ได้มาหนายไปขาย
เขาเท่แฮงเลย
เด้อแล้วเพิ่นเฮ็ดแจ่วแบบแซ่บๆนะ
แจ่วปลาแดกมันบะ หรือแจ่วผง ผง แจ่ว แดกแจ่วยัง
ผงก็ได้
นี่มันมีกระจายขายอยู่ แต่มันโคตร
ไม่วันนี้
ข้าวมักส้ม ส้มดิน
มักส้มแย่งวิตามินจากมันเหรอเนี่ย
เราละ
เอามักส้มเอามาประดิษฐ์ต่อ ร้ายอ่ะ
หน่วยนี้เก็บนี่เก็บของนานๆ
เปรี้ยวมากไป Welcome to KPP Land บางคนขี้อิจฉาบางคนขี้อิจฉาแน่ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ จะมอบดอกกุหลาบให้ลูก I love you baby. You love me too? Thank you and I will keep get another one. Get มาเนี่ย
เออว่าลืมว่าหนาร้านรีสอร์ทมีดิว่าสันก็รักไปแห่งผู้บ่าวแล้ว
Get I love you baby. Happy Valentine Day.
ขอบคุณค่ะ
I love you.
เดี๋ยวรถจะชนเราไหม
นี่นะคะที่ไอบอกว่าตำรวจเพิ่นมาเช็คนะ เพิ่นมาทุก4 ชั่วโมงจริงๆนะไอก็เลยไม่ได้กลัวอะไร เพิ่นมาลงเวลานะเดี๋ยวให้เบิ่ง ส่ง9 โมงแบบนี้นะ10 โมง ไออยากบอกว่าตอนนี้นะคะ ห้องเช่าของ you give me back ตอนนี้ห้องเช่า KPP ได้เต็มแล้วนะคะเพราะว่ามีนักศึกษาฝึกงานเพิ่นมาฝึกเป็นครูเนาะอยู่โรงเรียนกุสุมานี่2 คนแรกๆนะเพิ่นว่าสิจองมาเดือนพฤษภา ไอเราบอกว่าถ้าพฤษภาเนี่ย ไอบอกการันตีเพราะว่าหนึ่งถ้าสมมติคนมาเดือนมีนาเมษาไอก็จะเสียโอกาสนั้นไปและเพิ่นย่านห้องเต็มเนาะเพราะว่า เดือนนั้นจะเป็นเดือนที่นักศึกษามาฝึกงานหลาย เพิ่นก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวขอจองไปเดือนมีนาเลย2 ห้องนะคะเดี๋ยวพามาดูก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาขายเงินมาเนี่ย วันนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ถ้าก่อนที่เขาจะมาอยู่ใช่ไหมเราก็จะพากันมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นห้อง 3,000 บาท มีแอร์นะ ห้อง 3,000 บาท มีแอร์ ตู้เสื้อผ้า ที่นอน โต๊ะเครื่องแป้ง ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงเฮ็ดอาหารนะตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ ห้องน้ำนี่ไอมักแฮงมาดูฝั่งนี้ คือเลิศเนาะ มีคนทักถามอายเบอร์น้องก็จะเป็นห่วงนะทำไมพี่อายช่วงนี้โชว์แต่นมอายไม่ได้โชว์นมเด้อแต่ว่าด้วยความที่ไม่อะเนาะโบเนาะมันเลดลงไปก็ดูเหมือนโชว์นมก็ไม่ได้โชว์หรอกค่ะก็ปกติแหละค่ะ นี่นะคะห้อง 3,000 เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูห้อง 2,500 เต็มแล้วค่ะห้องพัก KPP เดี๋ยวตอนนี้นะถ้าถึงรางวัลที่1จะขยายสาขา2อยู่พุ่นนอกเขตเทศบาล ปิดหรือยัง อันนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนี้ไม่มีแอร์นะคะสองโอ้ยมวกอ่ะไหม เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้มันดีที่วิวเนาะฝั่งนี้เนาะแต่ว่ายามนี้วิวก็ไม่ค่อยดีปานใดแต่ว่ายามดำนายามเกี่ยวข้าวนี่วิวดีดี หมดขึ้นแล้วห้องนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้อง 2,500 นะคะ ห้องนี้มีสายเคเบิลให้แต่ละห้องเนี่ยผู้ใดต้องการสายเคเบิลบอกได้นะอายก็จะต่อให้นะคะ วิวข้างนอก เอา ตาโร่ไหน
อ๋อ ลืมเอาเข้า
<laughs> จะถอดวะ
เออที่จริงนะมันรุดกันเลยเอาออกเลย
นี่ค่ะวิวก็จะเป็น แบบนี้แต่ตอนยามดำนาเนาะงามงามเนาะ ส่วนนี้ก็ ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> เจอละ
โอ้ตาลมไหน
แต่รู้นาย หอหน้าต่างตะลอง <laughs> นายเข้าใจว่าคุณว่าลมพัดเดี๋ยวเมื่อกี้นี่นะ ไปขายเงินกันเลยมาลุ้นว่า เราจะได้เท่าไหร่เดือนนี้เนาะเดี๋ยวก็จะพาเด็กๆไปเดินของถมชิวๆชิคๆเนาะ มื่อนี้นะบรรยากาศดีดี มาดูวันนี้ ทำไปได้ล้างฟิลเตอร์นานแล้วได้นี่ได้ ล้างเลยไหมก่อนไปตลาดอะ จะได้มีเงินไปตลาดนัดกัน ขนม
น้องเยาว่าสักของ10 บาทเลยนะ
ใช่เหรอ60มือหัน โบให้ท้ายว่าเท่าไหร่ มาค่ะมา
รวมเหรอ 2,700
เป็นหน่อยวะพี่ หน่อยแท้ เขาจะซักมือวะ
2,700เอา
หนึ่งสองสาม เป็นหน่อยๆเดือน ได้อยู่ ก็หมู่ตลอดนะเพิ่นจำได้ปะ ตัวนี้นะ จะได้เยอะกว่าเพื่อนตลอด มาดู
ครบปีหนึ่งเลยครบแล้วเนาะ
1 ปีเดือนที่แล้วไงแก นี่แหละเป็นเงินเก็บของ KPP แต่ละเดือน 3,000 บาท อู้เยอะอยู่ แต่ก็ยังน้อยอ่ะเดือนนี้ <laughs> เป็นคนที่หัวมันไวๆอันนี้20,000เลยเนาะบัวเนาะ
เมื่อคืนนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ย
เสียงดังข้าเจ้า ไปนี่นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนอะไรนะ กุมภาพันธ์อีกอย่างหนึ่งคือไข่ไว20,000เนาะ ปกติวันที่16มา เบิ่งดอกอันนี้เบิ่งข้างหน้าบ้านสวนหุยพิทักษ์นี่เธอ คือสวยอ่ะ ที่บ้านแอนที่ร้านแอนนาวามีเค้กขายด้วยนะคะ อร่อยมาก มาดูนี่ โกะดีงามงาม ปักเจอกันให้แฟนแกโอ้นี่ไอ นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งกกแก่นตะวันนี่คือแก่นตะวันนะคะแก่นตะวันมาจากฝรั่งเศส เดี๋ยวจะขุดให้เบิ่งแป๊บนึง มีหัวหรือยังนะคะ บางคนเขาจะคิดว่าเป็นบัวหิมะไม่ใช่นะจ๊ะแก่นตะวันฝรั่งเศส เห็นปะ โอ้ยหลุดแล้ว มันยังไม่ใหญ่เลยแก อุ้ยนี่ไง นี่นะคะ ที่ไอเอามาจากฝรั่งเศสรอบก่อนนะเอาไว้ก่อน นี่ มันน้อยอยู่ อันนี้คือแก่นตะวันฝรั่งเศสนะคะ ก็ยังไม่มีรสชาติ ไม่ต้องเขื่อนแก่ ไป ขี้เหงื่อหลายๆ คิเมโนโตะ <laughs> หน้าผากปะลูก ไม่ใส่ ใจซ้ายใจขวา เออ 4 6 8 10 2 10เอาใหม่เท่าไหร่
2,000 เอ้ย
2,300
1,200
1,200
เอ้ย 1,600
1,600 พันเดียว 2,000 ไหน
2,300
2,200 2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 80 มาต้องมาจับมาเลย โอ้คือหน่อยแต่งวดนี้ จะไปจับกล่องมาเท่าไหร่นี่10 บาท งวดนี้แบบว่าได้น้อยแฮงสงสัยเขาบ่อาบน้ำเนาะหนาวได้10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 1,000แล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8ได้1,800งวดนี้นะคะได้แค่1,800เองนะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะแพ็คใส่ถุงอย่างนี้เนาะเวลาเขาเจ้าแลกกัน สะดวกนะคะอย่างนี้นะคะเราก็จะแพ็คอย่างนี้ ขอก่อน ถ้าสมมติเขาบอแลกเขาไปแลกธนาคารเก็บไว้ไปฝากแล้วเราก็จะรวยนะคะเก็บเล็กผสมน้อยเดือนละ 2-3 พันก็รวยหนาปีหนึ่งก็เป็นหมื่นละถ้าว่าสิคิดดอกว่าทั้งที่มันเป็นเงินเหรียญได้ นะก็เป็นสามารถเป็นเงินล้านได้นะ เดือนปีหนึ่ง จักปีว่าจังหอดล้านศาสตร์หนึ่งพอดีอะ กระช่าง โอเคเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพวกขายกับลูกของเขาก็ขออนุญาตไปตลาดคลองถมก่อนเด้อ
ผสมเหรอ
เจอกันคลิปใหม่นะคะเดี๋ยวขออนุญาต เก็บชิปก่อนนะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ Happy Valentine Day I hope everyone happy Yes bye bye <laughs> Thank you.